แก้เสื้อราชการจากไม่เข้ารูปให้เป็นทรงเข้ารูปนะคะ โดยที่เราทำเกล็ดไม่ได้เนาะเสื้อราชการเราจะต้องเก็บที่ตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บเดิมตัวนี้นะคะ เขาจะเย็บแบบว่า คิ้วออกมาทางด้านนอก แต่พี่ไม่ถนัดพี่ก็จะต้องเลาะแล้วก็เย็บกลับเข้าไปด้านในนะคะ แต่ก็เป็นตะเข็บเหมือนกันนะ พอเราเลาะเสร็จเราก็เอาไปรีดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาติ๊ก ข้างเข้าช่วงเอวนะคะ ให้เอวคอดให้เอวเข้ารูป ส่วนอกกับสะโพกเขาโอเคแล้วนะคะ เนี่ยเราก็ติ๊กคร่าวๆเข้ามาประมาณ1เซนแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเลยนะคะ ขีด ชอล์กที่ขีดอาจจะมองไม่เห็นสีนะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นแนวทางนะคะ ดูแล้วเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าชอล์กมันไม่ชัด ขีดสองข้างเหมือนกัน ตัวนี้มันเข้าไม่เยอะอะเพราะว่าเขาก็ใส่เกือบพอดีแล้ว แต่เขาก็ยังไม่โอเคนะ อยากจะให้มันลาดตัวเลยนะ ก็เลยเก็บเข้าอีกนิดนึง แต่เสื้อข้าราชการกรณีแบบนี้เนาะ เวลาเราเก็บเนี่ย เราจะต้องเก็บเข้าแบบเป๊ะๆเขาเรียกว่าเป๊ะๆไม่ได้อะ เวลาเราเจียนอะ เราก็เลยจะต้อง เจียนให้ เหลือนิดนึง จะไม่แบบวัดได้เท่าไหร่แล้วก็ตัดเท่านั้นเลยแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องเผื่อเย็บด้วยนะคะ เจียนออกนิดนึงเผื่อเย็บประมาณ หนึ่งตีนผีนะคะหนึ่งตีนผี เพราะว่ามันต้องมีการห่อตะเข็บไง ที่เขาเย็บตะเข็บคู่กรณีที่เราขยายออกเราก็เลาะตะเข็บคู่ออกแล้วก็เย็บแล้วก็โพงแล้วก็คิ้วคู่อันนั้นหลอกตาได้นะคะ แต่ตัวนี้เก็บเข้าเราก็ทำเหมือนเดิมได้ ตัวนี้เขาเย็บมาเนี่ยเราต้องเลาะรื้อออกทั้งหมดเลยนะ เพราะว่ามัน เขาเก็บปลายแขนด้วย ตอนแรกลืมนะคะ ว่าเขาปลายแขนมันชี้อ่ะ เจียนสองข้างแบบนี้นะ เจียนออกนิดเดียวเองเห็นไหมคะ แต่เวลาเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ไซส์เท่าที่ต้องการตัวนี้เขา จะเอาเอวให้เหลือ41 นิ้วนะคะ ผู้ชายอวบ เนี่ยปลายแขนนะคะ เราต้องแก้ปลายแขนด้วย เพราะว่าปลายแขนเนี่ยมันชี้ผิดปกติ เนี่ยลองเอาไม้บรรทัดตั้งฉากกับสันทบดูนะคะ แบบนี้เห็นไหมปลายแขนเนี่ยจะเหลือห้อยลงไปเยอะมากเลย เนี่ยมันเอียงแบบนี้เวลาลูกค้าใส่แบบบอกไม่ถูกนะคะ ลูกค้าก็บอกแขนไม่สวยแขนไม่สวยแต่ไม่รู้สาเหตุไงเราก็กว่าจะสังเกตรู้ก็ตั้งนานนะคะนี่มาเช็คดูนะ ว่าเราขีดเสร็จแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเราก็มาแต่งอีกข้างหนึ่งนะคะ เอาความยาวแขนนะเช็คความยาวแขนให้เท่ากัน นี่มัน9 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะแล้วเราก็ตั้งฉากเหมือนกันนะคะตั้งฉากไม้บรรทัดนะตั้งฉากกับสันทบแบบนี้แล้วเราก็ขีดนะคะ กรณีทำแขนเสื้อต้องตั้งฉากนะถ้าไม่ตั้งฉากแขนห้อยนะคะแล้วเรามาวัดดูที่ซ้ายขวาเห็นไหมเหลือตั้งเยอะเนี่ย ที่เขาห้อยลงมา เนี่ย เราก็มารีดพับให้เรียบร้อยนะคะ รีดพับเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูความยาวเท่ากันไหมแล้วเราก็เย็บเลยนะคะเย็บปลายแขนเหมือนเดิมแหละ แต่ทีนี้การเลาะปลายแขนเนี่ยแล้วตะเข็บเข้าข้างเป็นตะเข็บคู่เนี่ยเราก็ต้องเลาะด้านข้างออกทั้งหมดนะ ถึงจะเป็นแค่ แก้ปลายแขนเพราะว่า ตะเข็บข้างเนี่ยเขาเย็บยาวเลยไงเราก็ต้องเลาะออกหมดเลยแล้วก็เย็บใหม่เป็นงานช้างเลยนะคะแค่แก้ปลายแขน เสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าข้างแล้วนะคะทีนี้พี่นาเนี่ย ถนัดแต่ว่าเย็บเข้าไปข้างในเนาะก็เลยเอาชิ้นหน้าเนี่ยวางให้ต่ำกว่าชิ้นหลังนะคะแล้วเอาชิ้นหลังมาห่อ แต่ถ้าเป็นของเดิมเขาเนี่ยเขาจะเย็บกลับออกไปทางด้านนอกอันนั้นพี่นาไม่ถนัดนะคะ พอเย็บออกไปแบบนั้นแล้วเขาจะเห็นตะเข็บข้างนอกเนี่ยเป็นตะเข็บคู่แล้วก็ข้างในเนี่ยมีเส้นเย็บเส้นเดียวแต่ของเราเย็บแบบเนี้ย ถ้าเราเย็บคู่เนี่ยตะเข็บข้างนอกจะเห็น คู่ทั้งสองด้านเลยนะ ด้านนอกและด้านในนะด้านในจะมี3เส้น ก็ห่อไปเหมือนเราเย็บผ้าถุงอะ เย็บวงกลมผ้าถุงก็คืออีกชิ้นหนึ่งต่ำอีกชิ้นหนึ่งเอามาห่อปิดแบบนี้แล้วก็เย็บริมไปเลยนะความใหญ่ให้เท่ากันนะคะเราเย็บ1ตีนผีแล้วก็1ตีนผีตลอด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคิ้วถ้าเราไม่เย็บเท่ากันเดี๋ยวเขาจะไม่ เล็กๆใหญ่ๆไม่เท่ากันนะ เราเย็บได้แล้วเราก็เจียนนะคะเจียนเศษที่มันหลุดหลุดล่วงๆออกนะคะ เวลาเจียนนี่ก็ระวังจะโดนเนื้อผ้านะถ้าโดนนี่ก็งานเข้าเหมือนกันนะคะ ค่อยๆเอานิ้วดันขึ้นมาแล้วก็เจียน เจียนเสร็จแล้วเราก็คิ้วนะคะเนี่ยพับมาปิด ตะเข็บที่เราเจียนเมื่อกี้เนี่ยแบบนี้นะคะแล้วเราก็เย็บไปเลย1ตีนผี ในกรณีที่เราไม่เย็บตะเข็บคู่นะเราเย็บแค่1ครั้งแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะชุดข้าราชการนะคะ แต่ถ้าเราต้องการคู่เราก็เย็บข้างเล็กๆอีก เส้นหนึ่งแต่เราต้องเย็บเส้นใหญ่นี้ก่อนนะคะ เส้นใหญ่เนี่ยก็คือดึงรอยเย็บเนี่ยให้ตึงเลยนะคะแล้วเราก็เย็บไป1ตีนผีอ่ะ แล้วเขาจะติดข้างล่างพอดีนะ นี่เรียกว่าตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ตะเข็บเข้าถ้ำทำได้หลายวิธีนะทำได้3วิธีนู่น นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ข้างนอกเป็น2เส้นแบบนี้ ข้างในเป็น1เส้น แต่ถ้าเราคิ้วคู่ก็จะมีแบบข้างใน3เส้นข้างนอก2เส้น เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แขนก็แบบนี้ ทรงก็แบบนี้นะคะ วิธีแก้ไขนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์